วันนี้จะมีการพิจารณาจดหมายของท่านชวนนะคะท่านขอการการขอเปิดครั้งนี้จะมีการเสนอให้ครม.เปิดสมัยประชุมนี้น่าจะกี่วันดีคะที่จะเพียงพอ
จากเมื่อวานที่ผมเข้าร่วมประชุมนะครับกับท่านประธาน ชวนหลีกภัยนะครับกับพรรค ร่วมรัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมฝ่ายค้านนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีความคิดเห็นตรงกันว่า เห็นสมควรที่จะมีการเปิดสมัยวิสามัญ นะครับ ร่วมกันของรัฐสภาเพื่อที่จะมีการ พูดคุยกันในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนะครับซึ่งพวกเราก็ทราบดีอยู่ว่าว่าว่ามีปัญหาอะไรนะครับก็ทั้งหมดก็มีความเห็นร่วมกันนะครับแล้วก็ทีแรกก็คิดว่า จะ ต้องล่ารายชื่อหรือไม่จะต้องเซ็นชื่อหรือไม่นะครับมันก็มีทางออกอีกทางหนึ่งคือตามมาตราหนึ่งหกห้าแล้วก็รวมกับอันนั้นเสร็จท่านให้ท่านชวนเป็นผู้ทำหนังสือให้เสนอแนะให้ทาง ครม.นะครับให้จัดประชุมวิสามัญเพื่อ อภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตราหนึ่งหกห้า นะครับแห่งรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งตรงนี้ก็ มีความเห็นร่วมกันว่าไปในแนวทางนี้ท่านประธานชวนก็ได้รีบทำหนังสือนะครับส่งมาน่าจะเมื่อวานนี้เลยนะครับเพื่อที่จะให้เข้ามาทันการประชุมครม.วันนี้เพื่อพิจารณา ในแนวทางที่ ได้มีการประชุมกันของพรรค ของ แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลกับพรรคร่วมฝ่ายค้านรวมทั้ง ท่านประธาน สภาผู้แทนราษฎรด้วย
มติเมื่อวานนี้ให้ประชุมเอ่อวันไหนคะแล้วก็กี่วัน
คือมติก็คือยื่นมาก็ขอให้ทางท่านนายกนะครับเป็นคน ขอเปิดนะครับให้ครม.ขอเปิดนะครับซึ่งตรงนี้ก็คงไม่ได้ระบุว่าเป็นวันไหนเพราะว่าต้องมีขั้นตอนนะครับในการที่จะต้องออกพระกฤษฎีกานะครับเรียกเปิดสมัยประชุมวิสามัญเพราะฉะนั้นขั้นตอนตรงนี้ก็ยังไม่ทราบว่าจะ เสร็จเมื่อไหร่หรือยังไงเพราะว่าต้องต้องต้องนำขึ้นทูลเกล้าด้วยนะครับ
ก็คือให้ทางครมเป็นเป็นเป็นคนเปิด
เป็นคนตัดสินใจเป็นคนเปิด
อย่างนี้อย่างนี้ก็ต้องมีเสด็จด้วย
ไม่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 ใช่ครับเป็นพระบรมราชโองการเฉยๆนะครับในการเปิดสมัยประชุมวิสามัญแล้วก็มี ว่าปิดก็ยังไม่ได้กำหนดนะครับว่าเปิดวันไหนและกี่วันแต่เห็นว่าที่ได้ข่าวว่าท่านนายกได้แถลงว่าโอเคถ้าเกิดว่าเป็นการแก้ไขปัญหาของ พี่น้องประชาชนนะครับหรือปัญหาในประเทศแล้วทางสภาคิดว่าจะหาช่วยช่วยกันร่วมกันหาทางออกนะครับของสถานการณ์ณปัจจุบันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
คิดว่าทางรัฐบาลอยากให้ทางสภาช่วยคลี่คลายในประเด็นไหนเป็นหลักหรือเปล่าครับ
ก็ไปต้องไปพูดคุยกันนะครับคือคือก็คงจะไม่ได้สรุปประเด็นในในในที่ประชุมว่าว่าจะมีประเด็นพูดคุยกันในเรื่องประเด็นใดบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ปัญหาทุกปัญหาก็คงได้นำเข้าสู่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรการประชุมร่วมกันของ รัฐสภา
ท่านแต่ดูเหมือนว่ากลุ่มผู้ชุมนุมเองอาจจะยังไม่รอ
นะครับ
การพิจารณาของรัฐสภาค่ะ ก็มีการยื่นเงื่อนไขให้ออกมาให้ทำตามข้อเรียกร้องทั้งสามข้อภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนี้
ก็ผมก็คิดว่านั่นนั่นนั่นก็เป็นความเห็นที่แตกต่างนะครับในสังคมผมก็ยืนยันนะครับความเห็นที่แตกต่างเนี่ยมันก็ต้องนำมาสู่การพิจารณานะครับโดยเฉพาะในส่วนของ สภาผู้แทนราษฎรนะมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงก็คือ เรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับในส่วนเรื่องอื่นๆก็คง ได้แค่เป็นข้อคิดเห็นและเสนอแนะแล้วก็สะท้อนถึงปัญหานะครับในเรื่องของ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของฝั่งบริหารนี่ผมพูดในฐานะ รัฐสภานะครับก็ก็ก็คือในส่วนของเรื่อง รัฐธรรมนูญแล้วก็ในเรื่องของประเด็นปัญหาของฝ่ายบริหารที่มีจะทำข้อเสนอแนะอย่างไรนะครับในส่วนของการที่จะเรียกร้องเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากว่าในสังคมประชาธิปไตยเนี่ยการเรียกร้องเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่ถ้าการบังคับหรือขู่เข็นนะครับมันก็ผมว่ามันก็ไม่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 น่าจะใช่เรื่องที่ถูกต้องแล้วก็บางเรื่องเนี่ยมันทาง จุดยืนของพรรคแต่ละพรรคมีอยู่แล้วนะครับเช่นนะครับ ต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องสถาบัน นะครับต้องไม่ยุ่งกับเรื่องสถาบันนะครับแล้วก็ หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยที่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 เราไม่แก้เพราะฉะนั้นจุดยืนแต่ละฝ่ายมันก็มีนะครับจะข่มขู่บังคับขู่เข็นนะครับมันก็คงกระไรอยู่นะครับก็อยากฝากถึงผู้ชุมนุมและน้องๆนิสิตนักศึกษาและนักเรียนว่าสิ่งที่เราพยายามทำนั้นก็ทำเพื่อประเทศชาติของเราและทุกส่วนก็มีจุดยืนของของแต่แต่ละบุคคลความเห็นที่แตกต่างในชาติก็ยังคงมีอยู่นะครับไม่ใช่ว่าทุกความเห็นจะต้องไปสู่ทิศทางเดียวกันก็คงต้องหาทางออกด้วยกันพูดคุยกันนะครับอารมณ์อร่วยซึ่งกันและกันนะครับอันนี้สิ่งสิ่งที่ที่ที่ผมอยากกราบวิงวอนว่าความเห็นต่างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผิด
คิดว่าเวทีสภาจะช่วยให้สถานการณ์อะไรมันดีขึ้น
ก็ทุกคนอยากเห็นนะครับว่าเวทีสภาเนี่ยสามารถแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้เลือกเราเข้ามาเป็นตัวแทนในฐานะนักการเมืองนะครับเราก็อยากทำตรงนั้นนะครับให้เกิดขึ้นในในในแผ่นดินนะครับซึ่งจะเป็นอย่างไรนะครับก็คงต้องไปว่ากันในที่ประชุมของรัฐสภาอีกทีนึง
เมื่อวานที่ประชุมคุยตัวเลขที่เหมาะสมควรจะเป็นกี่วันดีอะ
ก็ยังยังไม่ได้คุยเรื่องตัวเลขที่เหมาะสมจะว่าจะเป็นกี่วันเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับการประชุมก็คือวาระที่มีการพูดคุยกันก็มีอยู่ไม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 ่กี่เรื่องไม่กี่ประเด็นงั้นผมคิดว่า วันสองวันสามวันเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็คงหมดสะเด็ดน้ำแล้วว่าว่าว่าจะไปในทิศทางไหนหรือไม่อย่างไร
ครมจะ
นะครับโดยโดยส่วนตัวนะครับ
ครมจะเคาะจำนวนวันออกมาด้วยเลยไหมคะ
ก็คงอาจจะต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าการอันนั้นเสร็จมันก็ต้องรีบกำหนดวันวันวันปิดสมัยประชุมเลยเพราะว่าในส่วนหนึ่ง สมัยประชุมก็จะเปิดอยู่แล้วนะครับในในในวันที่หนึ่งก็เปิดสมัยประชุมสามัญแล้วแต่สิ่งที่พวกเราคุยกันในฐานะ เป็นตัวแทนในฐานะฝั่งของรัฐสภาเนี่ยเราก็คุยกันว่าณเวลานี้เวลาหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงก็มีค่าสำหรับการที่จะได้พูดคุยกันได้เจรจากันได้หาทางออกร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงมีมติร่วมกันในการที่จะเร่งเปิดสมัยประชุมวิสามัญเพื่อที่จะเผื่อมีโอกาสที่จะได้หาทางออกร่วมกันได้นะครับโดยสันติวิธีโดยแนวทางที่ให้เกิดความสงบสุขภายในประเทศได้อันนี้สิ่งเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าพวกเรานักการเมืองทุกคนอยากเห็นนะครับอยากเห็นสิ่งสิ่งสิ่งนั้นครับ
เอ้ยทีนี้ถ้า
อันอันอันนี้น่าจะเสนอรวมสวด้วยไหมครับ
ก็ก็ต้องเสนอครับเป็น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 รัฐสภาครับ
เป็นรัฐสภา
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเออเราเปิดประชุมสภาแล้วแต่ว่าเออจบสิ้นไปแล้วแต่ว่าในส่วนของม็อบยังคงยังคงมีการเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยเราจะยังไงดี
ครับครับคิดว่า ก็ต้องต้องต้องค่อยๆว่ากันนะครับสังคมผมบอกแล้วสังคมเมื่อมีความแตกแยกนะครับก็ต้องหาวิธีที่จะมีบทสรุปที่ดีสันติวิธีนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดว่าการเรียกร้องเป็นสิ่งที่เราถ้าเราคิดว่าการเรียกร้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งเรียกร้องก็ต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมือนกันต่างฝ่ายต่างที่คิดว่ามีสิ่งที่ถูกต้องด้วยกันทั้งคู่นะครับมีมีมีนี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องของระบอบประชาธิปไตยนะครับมันมีสองฝ่ายสามฝ่ายสี่ฝ่ายหรือความคิดเห็นที่หลากหลายในแผ่นดินนะครับไม่ใช่ว่า เรามีความคิดเห็นอย่างนี้แล้วเราต้องบังคับว่าต้องทำหนึ่งสองสามสี่ห้าคุณต้องทำอย่างนี้แล้วอย่างนี้ถึงจะจบอย่างนี้มันก็ผมว่ากระบวนการทางความคิดก็ต้องฝากน้องๆนิสิตนักศึกษาหรือฝากนะก็มาช่วยกันคิดนะครับกระบวนการทางความคิด ขอให้มีจุดที่มันสามารถที่จะ จบลงและด้วยการพูดคุยเจรจากันได้ครับ
ขอบคุณครับรัฐมนตรีครับ
ครับขอบคุณครับ
รัฐมนตรีอันนี้ใช้มาตราหนึ่งหกห้า
ใช่ใช่หนึ่งหกห้า
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ